ฟังเคสดีกันเลยพ่อของลูกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดีในมณฑลซัวเถาประเทศจีนเดินทางมาประเทศไทยเมื่ออายุ18ปีในระยะแรกทำงานกับญาติต่อมาได้ทำงานกับบริษัทเตชัยบู์โดยทำงานทั่วไปต่อมาได้รับมอบหมายทำหน้าที่พูดจัดการ โรงงานสุรา oh. แล้วก็ได้ย้ายไปทำงานในหลายจังหวัดเป็นผู้จัดการนี่ก็จะต้องเพิ่มยอดขายไปเรื่อยๆแหละ oh. ย้ายไปหลายจังหวัดเช่นกาญจนบุรีลบบุรีกำแพงเพชรนน,นทบุรีพ่อลาออกจากงานเมื่ออายุหกสิบปี oh. แต่ก็ยังคงทำงานเป็นที่ปรึกษาห้กับบริษัทมาโดยตลอดอ oh. พ่อเป็นคนดีสื่อสัตย์ขยันเฉยเหลือญาติมิตรเป็นจำนวนมาก การปกครองในครอบครัวพ่อจะเป็นหลักอย่างสำคัญพ่อมีลูกเจ็ดคนชายสี่หญิงสามลูกชายคนโตคือนายสว่างเป็นคนเรียบร้อยเชื่อฟังพ่อแม่แต่เป็นคนขี้งอนขี้ใจน้อยน้องชายของลูกคือคนคนนี้นะเรียนจบปวสสาขาไฟฟ้า ได้ไปทํางานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไปทำงานได้เพียงยี่สิบเอ็ดวันก็ตกซอยฟ้าเลือดข้างในสมองเสียชีวิตเดออายุเพียงยี่สิบห้าปีเมื่อปีพศสองห้าสองสี่ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครในครอบครัวเข้าใจเรื่องการทําบุญจึงเมื่อเด้ทําบุญอุดอะไราอุทิศให้มิทิเพียงการไปไหว้ตามเทศกาลเท่านั้นพอ่อ เป็นคนดูแลรักษาสุขภาพดีออกกำลังกายสม่ำเสมองดเว้นอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเช่นของปิ้งของอย่างเคลื่องในสัตว์ปีกพ่อมีร่างกายแข็งแรงไม่เคยมีอาการปวดเมื่อยเลยแม้จะเป็นโรคเบาหวานแต่ก็ควบคุมได้โดยระมัดระวังเรื่องการทานอาหารพ่อบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ แต่จะเชื่อเรื่องการช่วยเหลือคนแล้วก็มีความคิดว่าช่วยเหลือคนก็ได้บุญแล้วเมื่อลูกชวนทำบุญพ่อก็จะเฉยๆแต่ก็ไม่ขัดขวางเมื่อลูกกับแม่และหลานจะไปวัดทำบุญนระยะสามสี่ปีที่ผ่านมานี้พ่อจะไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกวันอาทิตย์คุยกันบ้างเล่นไพ่นกกระจอกบ้างเ<อ>งินที่ได้จากการเล่นไพ่จะเอาไปซื้ออาหารทานด้วยกัน พอบอกว่าอยู่ที่บ้านทุกวนนะันเบือ่อเนี่ยถ้าไม่มีที่พึ่งเนี่ยทางใจที่ยึดที่เกาะไม่มีความรู้ตรงนี้ก็จะเล่นไพ่นกกระจอ,อกฆ่าเวลากันไปเนี่ยเพื่อคอยวันสุดท้ายเมื่พอพ่อยังแข็งแรงดีก่อนทานอาหารเย็นจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละหนึ่งแก้วเป็นประจำเขาเป็นผู้จัดการเนี่ยสนับสนุนเพิ่มยอดขายเหล้า แล้วก็ตัวเองจะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆวันละหนึ่งแก้วก็ไม่ทราบว่าเล็กขนาดไหนนะนเมื่อเดือนกันยายนสอง5้าหมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดอแต่การยังคงปกติดีจนกระทั่งเดือนตุลาคมสองห้าสี่าก็เริ่มมีอาการไอเมื่อกินยาแล้วอาการก็ดีขึ้นต่อมาวันที่5้ามกราคม2546้าสี่หกสุเบอาที่ต้นเดือนพ่อมีอาการปรสัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะข้างในกะเพาะปัสสาวะไม่มีแรงแล้วลูกลก็รีบพาไปโรงพยบาบาลตั้งแต่เช้าเข้าห้องฉุกเฉินพอจากการให้หมอประจำที่เคยรักษามาทําการรักษาให้จึงให้นอนคอยหมอในห้องฉุกเฉินโดยมีพี่สาวของลูกก็อยู่กับพ่อส่วนลูกออกมาคอยหมอด้านนอกพ่อพูดกับพี่สาวว่ารโรคมะเร็งนะ่ะรักษาไม่หายหรอกบอกให้หมอฉีดยาให้ไปเลยอย่าให้ทรมานอ๋อ นี่ก็เป็นความเข้าใจผิดสมัครใจตายนะโดยไม่รู้เรื่องปรโลกเลย,เ,ยเพราะไม่เชื่อครับต่อมาพ่อมีเหงื่อออกมากจนผิดปกติทั้งๆท,ที่พ่อเป็นคนขี้หนาวแต่ไม่มีใครเฉลียวใจลูกก็บอกกับพ่อว่าจะกลับบ้านไปเอาของใช้เพื่อมาเฝ้าไข่พ่อพยักหน้าแล้วก็บอกมือให้ไป คงมีแต่เพียงแม่และพี่สาวอยู่กับพ่อที่โรงพยาบาลเมื่อกลับมาถึงบ้านพี่สาวก็โทรมาแจ้งว่าพ่ออการแย่แล้วให้รีบไปโรงพยาบาลแต่ลูกไปไม่ทันพ่อก็เสียชีวิตลงอายุได้82ปี13วันแม่เล่าว่าพ่อบอกว่าง่วงมากแล้วก็หลับไปตั้งแต่ทราบว่าพ,พ่อป่วยลูกพยายามพูดถึงเรื่องบุญ แต่ไม่บ่อยนะเพราะพ่อยังไม่รับแล้วก็รู้สึกลำคาญคกเกรงว่าพ่อจะใจขุนโมโหตั้งใจอีกระยะหนึ่งค่อยพูดใหม่ก็นอนนั้นก็เป็นเรื่องบุญยาวเหยียดเลยว่าทำบุญอะไรบ้างก็มีคำถามว่าพ่อตายแล้วไปในมีกตินิมิตเป็นอย่างไรได้รับบุญไหมระหว่างที่บำเพ็ญกุศลนะ่ะคิดว่าพ่อมาอยู่แถาๆนั้นก็ได้บอกพ่อ ลูก็เลยบอกพ่อ,อยนึกถึงบุญที่ทําไว้แล้วให้ไปวัดพระธรรมกายพ่อได้ฝากปัจจัยทําบุญพระตาหาและบูชาเจดีแนะนำให้พ่อไปอนุโมทนาบุญพ่อปัจจัยไหมคะตอนเป็นมนุษย์ยังไม่ค่อยจะเข้าใจตายแล้วจะเข้าใจหรือเปล่านะ้าเนี่ยพ่อได้บุญจากการทาบุญต่อประเพณีจีนทํากองเตกซึ่งทําโดยพระจีหรือเปล่าคะที่บ้านยังมีถือเรื่องไหว้ในเทศกาลต่างๆเป็นสาคัญพ่อได้รับหรือไม่ น้องชายตายแล้วไปอยู่ไหนก็ททำกรรมอะไรไว้จึงเสียชีวิตในลักษณะนี้อ่ะเข้ามาเลยครับพ่อตายแล้วด้วยอาการเหมือนง่วงมากๆแล้วก็หลับไปบจากมะเร็งโลกปอดง่วงและหลับไปพอหลับไปก็ถอดกายเลย พราะหมดอายุไขแล้วเนี่ยครับแล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็พาพยมมาโลกครับพอครบเจ็ดวันแล้วเพราะว่ามีทั้งบุญและบาปอีตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องฝันในฝันนะครับเราฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะไปถึงตรงนั้นนะ่ะกลัวมาก Oh. กลัวจริงๆเลย <Okay. S 2> บาปท,ที่หนักก็คือเป็นผู้จัดการสุราและดื่มสุราเป็นอาจินกรรม <Okay. S 2> บุญก็ทำแบบสงเคราะห์โลกแล้วก็ไม่เชื่อ,อเรื่องนรก,กสวรรค์ไม่อยู่ต่อหน้าพญายมราชกลัวมากอกสั่นขวัญแขวนตัวสั่นเพราะเห็นภาพติดตัวกระทำอาจินกรรมในมนุษย์ ใจเลยเศร้าหมองมากเห็นภาพตอนเป็นมนุษย์ตัวนั้นไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์แต่ตอนนี้เชื่อแล้วแต่มันก็สายเกินไปใจเลยเศร้าหมองมากเลยแวบจากตรงนั้นไปสู่มหานรกขุมหา้าแวบมีร่างกายใหม่ที่ขนาดใหญ่เป็นภูเขาย่อมย่อม ตัวดำอยู่ในหลุมเหล็กดำลอนๆที่มีน้ำกรดร้อนแรงไหลออกมาจากปากที่อาเจียนออกมาท่วมตัวและก็สำลักอยู่ในนั้นมีความทุกข์ทรมานมากอาเจียนนั้นก็ไหลเป็นทานน้ำกรดเหมือนลาว่าที่ออกมาจากภูเขาไฟ แต่ทานน้ำกรดนี้ไหลออกมาจากหลุมเหล็กดำแล้วนายนริยาบาลก็ตักน้ำนั้นใส่ปากกรอกสัตว์นรกตัวอื่นต่อไปอที่มีกรรมเกี่ยวกับดื่มสุรารบแบ่งปันการทรมานไปยังสัตว์นรกอื่นจะต้องถูกทรมานอย่างนี้อีกยาวนานเป็นกับเห็นไหม ไอความไม่รู้เนี่ยรวยก็รวยชาติเดียวยิ่งใครรวยด้วยอย่างนี้ด้วยเนะีน่ยนะ้ำเมานี่นะรวยชาติเดียวแหละจะไปทำบุญยังไงก็ทำไปเถอะบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนี่ถ้าผู้จัดการก็จะอยู่ในหลุมเหล็กดำถ้าเจ้าของนีอ่อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ค่อยวาดมาให้ดูก็แล้วกัน เมื่อมีชีวิตอยู่พ่อก็ไม่ก็จะเชื่อเรื่องบุญบาปตายไปแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจแล้วก็ไม่มีโอกาสอนุโมทนาเพราะเมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวลรงปยมโลกแล้วเนี่ยอยู่ตอนหน้าพญายมราชเห็นภาพที่ปรากฏบนจอนใจเศร้าหมองมากหมดโอกาสรับบุญเพราะแวบ,บไปในมหานร,รกสะก,ก่อนนี่ ไม่รู้จะว่ายังไงพ่อยังรับบุญไม่ได้นะลูกนะไม่ว่าจากใครไม่ว่าด้วยวิธีการใดจะทำกงเต็กเดยพระจีนหรือลูกๆผมมีชีวิตอุทิศไปให้ราบไปอยู่ในมหานรกแล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนน้องชายที่ตายแล้วบนเวียนอยู่เจ็ดวันหลังจยกตกจาก เสาไฟฟ้ากลับไปบ้านแล้วก็กลับพอครบจุดันก็กลับไปที่เดิมตรงที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลกเห็นภาพของตัวตอนเป็นหนุ่มในชาตินี้เนี่กินเหล้าเที่ยวผูหญิงเลยถูกเจ้าหน้าที่พาไปลงทันแต่นี่โดยอยู่ในยมโลกนะบคตรแห่งโดยถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนแต่เนื่องจาก เป็นบาปไม่มากเหมือนพ่อก็เลยรับบุญได้อ๋อครับอีกวินัยก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะตกจากที่สูงตายอีกหลายร้อยชาติอยกเว้นว่าชาติใดชาติหนึ่งเจอกรายาณมิตรได้สร้างบุญใหญ่ปฏิบัติธรรมกันถึงธรรมกายก็จะพ้นกรรมนี้ได้ครับไม่อย่างนั้นก็ต้องใช้ไปจนงกว่าจะหมดกรรมอ๋อแต่จะหากจะตัดวิบากกรรมก็ต้องเข้าถึงธรรมกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยขบวนรถด,ด่วนขบวนสุดท้ายนี่ถ้าใครพลาดอาตัตอรออันตรายเสียเดียวแหละครับวิบากกรรมในอดีตเคยฆ่าคนโดยผลักตกลงไปในเหวอ้อเรื่องก็มีอยู่ว่าตัวนมีแฟนสาวซึ่งรักกันมากแต่ต่อมาภายหลังเนี่ยแฟนสาวไปปันใจให้ชายอื่นครับ ตัวก็ได้แคนหลอกล่อห้แฟนสาวขึ้นภูเขาไปเด็กกันแล้วผลักเธอตกลงไปจากหน้าผาตายละจากชาตินั้นไปก็ไปตกนรกครับแล้วก็ขึ้นมาใช้กรรมในเมืองมนุษย์โดยตกจากที่สูงตายแล้วก็จะต้องใช้กรรมกันไปอย่างนี้ไปอีกหลายร้อยชาติเดียวเลย,ยลูกหลานต้องทําบุญให้มากๆที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยครับ และปฏิบัติทำให้เขาถึงธรรมกายอย่างเดียวเท่านั้นแหละจึงจะไปช่วยโดยวิธีพิเศษได้วิธีอื่นไม่มีทางจะเพียรพยายามต่อไปนะลุงนะจะเพิ่งไปท้อใจจะเพิ่งไปหมองใจรักพ่อรักน้องก็ต้องรักให้มันถูกวิธีทำใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้มันใส นึกถึงบุญปฏิบัติธรรมไปโดยเฉพาะคืนนี้นะ่ะวิสาขาบูชา,านั่งมันทั้งคืนไปเลยเนี่ยให้เขาถึงธรรมกายให้ได้